บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 28 เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงฟังอยู่ไหม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5ข้อ 13 ถึงข้อ 15 นะครับ พระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 13 ถึงข้อ 15 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าได้เขียนถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่า พระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็จะรู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ เมื่อฉันได้มีโอกาสรับใช้ในทีมดูแลผู้มานมัสการในคริสตจักร หน้าที่หนึ่งของฉันก็คืออธิษฐานตามคำขอที่เขียนไว้ในบัตรตรงมานั่งระหว่างการนมัสการ เพื่อสุขภาพของคุณป้าเพื่อเรื่องของการเงินของคู่สามีภรรยา ขอให้หลานชายได้พบพระเจ้า ฉันไม่ค่อยจะได้ยินถึงผลลัพธ์ของคำอธิษฐานเหล่านี้คนส่วนใหญ่ ไม่ลงชื่อไว้ และฉันไม่มีทางรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนั้นอย่างไร ต้องสารภาพว่าบางครั้งฉันก็สงสัยว่าพระองค์ทรงฟังจริงๆหรือไม่ มันเกิดอะไรขึ้นจากคำอธิษฐานของฉันบ้างไหม ตลอดช่วงชีวิตของเรา พวกเราส่วนใหญ่มักตั้งคำถามว่าพระเจ้าทรงได้ยินฉันไหม ฉันจำได้ถึงคำทูลอ้อนวอนขอลูกของฉัน ที่เหมือนกับนางฮันนา ซึ่งไม่ได้รับคำตอบอยู่หลายปี และคำอ้อนวอนให้พ่อของฉันได้พบกับความเชื่อ แต่ท่านจากไปโดยไม่ได้มีการรับเชื่อที่ชัดเจนใดๆตลอดเวลาหลายพันปีมีตัวอย่างมากมายที่เห็นได้อย่างชัดเจนของการที่พระเจ้าทรงโน้มลงมาสดับฟัง ทั้งเสียงโอดครวญของชนชาติอิสราเอลที่ตกเป็นทาสหรือจะเป็นเรื่องราวของโมเสสบนภูเขาซีนาย หรือจะเป็นเรื่องราวของโยชูวาที่กินการ รวมไปถึงคำอธิษฐานขอลูกของนางฮันนา แล้วก็ดาวิดก็ได้ร้องทูลขอการช่วยกู้ให้พ้นจากกษัตริย์ซาอูล ในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อที่14ได้ ขยายความเรื่องนี้ให้กับเรา ซึ่งได้บันทึกกล่าวไว้ว่า ถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเราคำว่าฟังหมายถึงการเอาใจใส่และก็ตอบสนองต่อสิ่งที่ได้ยิน เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้า ขอให้เราได้มีความมั่นใจในพระกันที่คอยสดับฟังของพระองค์ ซึ่งทอดยาวผ่านประวัติศาสตร์แห่งประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงได้ยินคำอ้อนวอนของเราเสมอ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้เราได้หยุดคิดใคร่ครวญพิจารณาดูว่า เรื่องล่าสุดที่เราขอจากพระเจ้า อะไรกระตุ้นคุณ ให้ขอเช่นนั้น และคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้า ทรงได้ยินคำขอของคุณ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ได้เข้ามาเพื่อที่จะร้องทูลขอและวางใจว่าพระองค์ทรงสดับฟัง เพราะพระองค์ทรงตรัสว่า จะทรงกระทำเช่นนั้นตามที่ข้าพระองค์หลายได้ร้องทูลขอ จึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมี คำถามเพิ่มเติมนะครับหรือต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อมาได้นะครับผ่านช่องทางดังนี้ จะเป็นจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในวันที่ท้อในวันที่ปวดใจ เหมือนไม่มีใครตรงนั้น อยากมีสักคน ที่รักและห่วงกัน แต่เหมือนได้เพียงแค่ฝันไป แต่พระเยซูไม่ทิ้งไม่ห่างไกล พระองค์ยังอยู่ตรงนั้น เป็นแรงกำลัง ที่คอยเคียงข้างกัน ไม่ว่ามันเป็นเช่นไร พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์